สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็เป็นเป็นการไล่นิ้วนะครับ ไม่ได้ เป็นลายเป็นอะไรนะครับเป็นไล่นิ้วเฉยๆ แต่ไม่ได้ใช้ปิกดีดนะครับ เก่า คลิปก่อนๆนะครับได้พูดถึงคอนแทคที่ปรับปรับเสียงได้นะครับ บังเอิญว่าไปเจอกับ อยู่กับพินตัวนี้นะครับ อยู่กับพินตัวนี้ก็เลยอยากมาปรับให้ดูให้เห็น นะครับ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้การเลือกซื้อนะครับ ถ้าฟังจากเสียงแล้วจะเห็นว่าเสียงเสียงสายบนนะครับ ตอนนี้พินผมใส่แค่สองสายนะครับ ใส่สองสายเท่านั้น เสียงสายบนนี่เสียงจะมีความดังมากกว่าสายล่างนะครับ นะครับ ก็จะมาปรับให้ดูนะครับ ตอนนี้เราต้องการให้สาย สายนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะ สมมุติให้มันเป็นสายหนึ่งสายสองนะครับ ผมอยากให้สายหนึ่งเนี่ย มันดังขึ้นมา แต่ให้เสียงทุ้มนะครับ สายสองนี่ลด เมื่อมันดังเราก็ปรับนะครับ นี่นี่จะเห็นว่ามันมันมีที่ให้เราปรับให้ไขควงแบนมาหมุนนะครับ มันจะหมุนได้ มันดังใช่ไหมครับดึงแกนเหล็กให้มันลึกลงไปนะครับ หมุนเข้านะ นะครับ หมุนเข้าไป มันก็จะลงไป มันก็จะลงไปนะครับ จะเห็นว่ามันจมลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะก็จะเบาลงไปแล้ว นะ ก็จะเห็นว่ามีความ ใกล้เคียงนะครับ ในสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการให้ ความเด่นอยู่ที่สายที่หนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้อยากให้ดังกว่านี้เราก็ ยกแกนเหล็กตัวนี้ขึ้นมาให้ชิดสายนะครับ โดยหมุนออกหมุนออกมันก็จะขึ้นมานะครับ เอาแค่นี้ก่อน น่าจะเด่นขึ้นมาแล้วครับ นะ นะครับ ยิ่งชิดเข้ามาอีกนะครับ หมุนให้ชิดขึ้นมา ก็จะดังขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าอย่างนี้นะถ้าดังอย่างนี้ถือว่าสายที่หนึ่งมันล้นแล้วครับมันท่วมมันล้นมันมันเด่นเกินนะครับ แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราชอบแค่ วันนี้ยังมาปรับให้เห็นแค่นี้เองครับคอนแทครุ่นที่ที่ยก แกนเหล็กขึ้นมาได้เนี่ยนะครับบังเอิญว่ามีพอดีนะครับก็เลยจะมาปรับให้ดู นะครับนี่นะครับ เนี่ยมันจะ ให้เราได้ปรับได้นะครับนี่ นะครับเขาจะผ่าหัวน็อตไว้ หัวเหล็กตัวนี้นะครับมันก็น็อตนั่นแหละ นะครับ เราก็ใช้หมุนยกระดับเอานะครับ สายมันอาจจะมีคุณภาพไม่ดีมันก็เสียงก็จะไม่ดีนะครับเสียงไม่ดัง นะครับ เราก็ปรับยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าดังแรงแล้วครับ มันเด่นเกินนะครับมันเด่นเกิน ผมก็จะเอาลงไปคืนครับ ลงไปคืน ก็จะหมุนแกนตัวนี้นะครับดูนะครับผมจะให้มันลงไปอีก ให้มีความใกล้เคียงกัน ก็ยังเด่นกว่าอยู่นะครับเด่นกว่า ถ้าลงไปมากก็ คงจะไม่ดีผมก็ยกของทุ้มขึ้นมาอีกนะครับยกแกนของทุ้มขึ้นมาหากัน น่าจะมีความใกล้เคียง แล้วนะครับคือต้องเล่นจริงอ่ะนะครับมันถึงจะรู้นะครับเวลาเราเล่นจริงๆน้ำหนักจริงในการเล่น นะครับมันถึงจะ ชัดเจนนะมาดีดอย่างนี้มันไม่ เราก็เอาใกล้เคียงก่อนแล้วเล่นดูนะครับ ตัวทุ้มก็สำหรับผมนะยังทุ้มยังมากกว่าอยู่นะครับ ผมก็จะลดทุ้มลงอีกนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดีดนะครับผมใช้เกาใช้นิ้วเกาเฉยๆนะครับ ผมจะเอาทุ้มลงอีกนะครับ เอาสายเส้นนี้ให้มีเสียงเบาลงไปอีก นะครับผมอยากให้เด่นหน่อยผมก็ยกแกนเหล็กตัวนี้ขึ้นมานะครับยกแกนเหล็กตัวนี้ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาเวลาเล่นจริง นะครับ ลองดู น่าจะ ประมาณนี้นะครับ จบที่ออกเทป แล้วก็ ถอยคืน ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับ การที่จะไปซื้อคอนแทคมาใช้มาเปลี่ยนนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ครับก็คือการยกระดับแกนเหล็กนะครับมันจะทำให้เรายกแกนเหล็กขึ้นมาเพื่อชิดสายที่มันไม่ดัง นะครับสายที่มันไม่ดังให้มันดังขึ้นมาแล้วที่มันดังเกินก็ปรับลงไป นะครับมันก็จะช่วยได้